ชุมแสง ชื่อนี้มีที่มาที่ไปอยู่หลายแขนงครับ เมืองที่มีประวัติศาสตร์ ความรุ่งเรืองมายาวนานกว่า 118 ปี เมืองที่มีเรื่องเล่า และก็เมืองที่คุณต้องมาสักครั้ง ใช้เวลาไม่นานครับ มาเช้าเย็นกลับก็ยังได้ One day trip ชุมแสง ทุกการเดินทางมักมีเรื่องเล่าให้เราได้พูดถึง และที่ชุมแสงเราก็มีเรื่องมากมายที่อยากจะเล่าให้คุณฟัง ไม่ว่าคุณจะมาที่นี่ด้วยจุดหมายอะไร แต่สุดท้ายที่ชุมแสงจะมอบความสุขให้คุณกลับไปได้เสมอ เชื่อดิ สุขที่ได้เดินทาง
Thinking this could be the
สุขที่อาจจะได้พบใครสักคน
But my heart was aflame and your wild natured ways
สุขที่ได้กินของอร่อยที่เราชอบ หรือว่าสุขที่ได้ลงมาสัมผัสความเรียบง่ายไม่วุ่นวาย ชุมแสงตอนเช้าความเรียบง่ายของการเริ่มต้นวันใหม่ อาหารก็ต้องแบบนี้ดิ ที่ตลาดเช้าชุมแสง แหล่งรวมร้านเด็ดที่ต้องเรียกว่าระดับตำนาน หลายร้านที่นี่ขายกันมา 20-30 ปี ผมคนหนึ่งแหละที่ว่าต้องมีขายกันนานกว่านั้น ปาท่องโก๋โอวัลตินร้อน ไข่ลวก คุณคงจะบอกว่ากินที่ไหนก็เหมือนกันปะ ผมว่าไม่นะ โดยเฉพาะที่ชุมแสง เพราะว่าเหมือนได้ย้อนเวลา แต่ถ้าคุณไม่อยากย้อนเวลาก็มาที่นี่ครับไอยราคาเฟ่ ชาเขียวเย็นสักแก้วไหม เติมความสดชื่นเพื่อวันนี้ของคุณ แต่ถ้าหิวขึ้นมาแล้วก็ แถวนี้มีร้านเด็ดครับ สี่พี่น้องชุมแสงหมูสเต๊ะ ว้าว น่ากินใช่ไหม เราไม่นั่งกิน ไม่ยืนกิน แต่เราจะเดินกิน มองทางด้วย และคุณเชื่อไหม ว่าต่างคนต่างที่มาอาจมีจุดหมายเดียวกัน แวะมาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง มาขอพรสักหนึ่งแมตช์เพื่อความอุ่นใจ
Feeling a change, darling, forevermore.
ที่นี่ร้านยาศรีสุวรรณโอสถ รับยาแผนโบราณสักหน่อยไหมครับ ไม่ได้หากันง่ายๆนะ สมุนไพร ภูมิปัญญาไทย ปลอดภัย หายห่วง
We were black and white.
นอกจากนี้งานศิลปะน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบ และถ้าคุณกำลังตามหา คุณมาถึงแล้วครับ บ้านศิลปะสุภกนิษฐ์บ้านไม้เก่าร่วม100 ปี ที่จัดแสดงงานศิลปะไว้มากมาย เชื่อแล้วอะสิ ว่าทุกที่มีเรื่องเล่า นี่ก็อีกที่ ชุมแสงแกลเลอรี่ แหล่งโชว์ภาพถ่ายสวยๆ วิถีชีวิตคนชุมแสง บางทีภาพถ่ายแล้วก็สิ่งของเหล่านี้อาจจะทำให้คุณหยุด และนึกย้อนไปอยู่ช่วงไหนสักตอนของชีวิต
Look where we are now.
เดินมาทั้งวันเติมหน้าหน่อยไหมนี่คือการเพ้นเองกออีกหนึ่งสิ่งขึ้นชื่อของชุมแสงและจังหวัดนครสวรรค์ครับ
Everything's alright.
มาถึงชุมแสงต้องมีของฝากกลับบ้านหน่อยดี ขนมเปี๊ยะคุณยายเจ้าเก่าอร่อยไส้แน่นไม่ใส่สารกันบูด กินก่อนแล้วกัน ที่นี่ตรอกเรนูชื่อคุ้นๆนะทางเข้าตลาดเก่าสถานที่ถ่ายหนังถ่ายละครหลายต่อหลายเรื่อง ชุมแสงเมืองเล็กๆที่คุณจะเจอกับใครก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนของคุณเอง และนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งที่มาของชื่อชุมแสงก็คงจะเป็นชื่อถนนแถวนี้ ทั้งถนนแสงทินกร ถนนแสงอัศนี ถนนแสงหิรัญ และนี่ถนนแสงอัมพรแล้วก็ยังมีอีกหลายแสงเลยนะครับ ชุมแสงชุมชนที่มีเรื่องเล่าสถานที่ที่เราจะได้พบสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เคยเลือนหายไปเราจะพาคุณกลับไปหา ที่นี่ชุมแสงครับ
I can see my life in color. Wouldn't want it any other way.
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นตาตุ๋ยฝากท้องมื้อค่ำกับร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดแห่งชุมแสงติดริมแม่น้ำน่านใกล้กับสะพานหิรัญนฤมิตกินก๋วยเตี๋ยวชมวิวพระอาทิตย์ตกดินมาชุมแสงไม่กินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ถ้าใครกำลังนึกอยู่ว่าวันหยุดนี้ หรือช่วงเวลาว่างๆในช่วงนี้ คุณอยากจะไปไหนสักที่หนึ่งที่ดูเหมือนว่าคุณจะสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ลองมาที่นี่สักครั้งนะครับผมว่าชุมแสงให้อะไรได้มากกว่าที่คุณคิดแน่นอน
I can see my life in color. Wouldn't want it any other way. Larger than life. Look where we are now.